สวัสดีครับวันนี้ เราจะพาครอบครัวนะครับผมไปเที่ยวที่อนันตลี หาดอนันตลีคาบาน่า นี่สมาชิกของเรากำลังจะเดินทาง มีใครบ้าง
มีแม่ มีหนู มีน้อง มีพ่อ
เราจะไป รับสมาชิกเพิ่มอีกหนึ่งครอบครัวนะครับผม ร่วมเดินทางไปด้วยกันตอนนี้แบตเตอรี่สถานะของเราอยู่ที่ 99% นะครับผมวิ่งได้ทั้งหมดอยู่ 451 กิโลเมตร ครับเพิ่งไปชาร์จมาเมื่อเช้านะครับระยะทางที่เราจะเดินทางทั้งหมดอยู่ประมาณ
45
145 กิโลเมตรนะครับผมซึ่ง ถ้าโดยหลักการทฤษฎีแล้วก็คือสามารถไปกลับได้นะครับผม ส่วนตัว จุดเริ่มต้นอยู่ที่อำนาจเจริญนะครับผมกำลังจะเดินทางไปที่ปลายทางจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ด้วยรถยนต์ไฟฟ้า BYD
Dolphin
ครับ
วันนี้เราจะไปเที่ยวทะเลพ่อผมจะพาไปเที่ยวทะเล นี่เป็นไง
โอ้โหสวัสดีครับ มันเป็นที่ไหนอ่ะ
ทะเลอีสานนะ
โอ้เป็นทะเลอีสานเหรอคะ
ใช่ พร้อมพร้อมมากไม่เคยไปเหมือนกัน
ไม่เป็นอยู่ต้องทำอะไร
โชว์ step การใส่ให้ดูหน่อย
ต้องดำน้ำด้วย
โอ้โหดำลงไปได้ไงอ่ะ
เอาแบบนี้
ดำแบบนี้เลยแล้วจะลืมตาได้หรือเปล่า
ลืมตาได้เพราะว่าต้องใส่แว่นลืมตาดำน้ำ นี่ก็ลืมตาได้
แล้วต้องปิดจมูกหรือเปล่า
ปิด
อ้าวเหรอ
ไม่อยากไม่ตายดำน้ำของ
โอเคสวัสดีครับตอนนี้เราก็ถึงจุดหมายแล้วนะครับผม ที่อนันตลี บัตรเข้าเท่าไหร่
เท่าไหร่ไม่รู้
นี่ตรงนี้เลย
ที่นี่คือจุดซื้อตั๋ว
อ่า
พ่อ หามั่ว ไม่ได้มั่ว
ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย
อันนั้นอยู่กับแม่นะ
เหรอ
โอ้เขามีเช่าร่มด้วยนะเราไม่ได้เช่าร่มเลย
Your smile lit up
เอาไหม
like a sunrise glow.
เอาร่มไหมดาว เอาก็ดีอยู่นะ
Touch so soft where the seasons flow. We met where the stars take
ถึงหรือยังอนาตาลี
ถึงแล้วค่ะวับ
their flight.
โอเค
กลางร่มร้อน
Every moment with you feels just right.
กางร่มเลย โอเค ยกขึ้น
ปลาดาวบ่ได้
Whisper your name in the rush of the breeze.
เอาอีกวะ นี่เอาน้ำข้าว ตอก็จะเยอะ
Love like an ocean rippling with ease.
เล็กน้อยห่อนแห้งเถอะไปเย็น
Heartbeats sink into this melody.
ในกระเป๋าแม่ปะ
You and I
โอ้ ไปปะขี้เกียจถือเฉยๆหรอกปะ
forever, wild and free.
เดินเลยเดินปกติเลย
ระวังลูกระวังระวังเดี๋ยวชน
Hands collide like waves on the shore. Every touch leaves me craving more. Eyes meet,
ป้าเดินมองดูทางด้วย
worlds' colors collide with you.
เดี๋ยวชน
Love's where I reside.
โอ้โห เป็นยังไงอากาศ
Whisper your name in the
ลมเย็น สบายแต่ว่าแอบ ร้อน
rush of the breeze. Love like an
สวยมาก
ด้านหน้านะครับ
ocean rippling
เป็นไง
นี
with ease.
่
มันเป็นเหมือนขึ้นมา
Heartbeats sink into this melody. You and I forever, wild and free. Even in dark skies, your light remains through every storm. You ease my pain, a rhythm of hearts. No need to pretend, this love story will never end. Whisper your name in the rush of the breeze. Love like an ocean rippling with ease. Heartbeats sink into this melody. You and I forever, wild and free.
ไงทีมงาน ไงทีมงานจะเล่นน้ำตอนไหน
เล่นน้ำตอนนี้ครับพ่อ
จะเล่นน้ำตอนนี้
อย่างสนุกอย่างสนุก
จะเล่นน้ำตอนนี้
เล่นน้ำตอนนี้ครับ
โอเค
พ่อครับพาลงไปเล่นหน่อยไหม
เอาสรุปแล้วเป็นดอกไม้จริงหรือดอกไม้ปลอม
ไม้จริงดอกไม้จริงครับ
ไหนว่าเหน็บปกเสื้อหน่อย เอาไปรีวิวหน่อย เอาดิ ก็ไปยืนนึง โอเคไปรีวิว
ขนาดขึ้นตรงนี้เลย
ดอกไม้ปลอม
ใต้หนูก็มีดอกไม้จริงละนี่ก็ขึ้นฝั่งนี้ได้ละหนูก็ขึ้นได้ อาลินตก ขนาดพ่อชอบเป็นลิงเราก็ชอบกินเราเดี๋ยวขึ้นไงว่านี่ ว้าวกินไปเดียวหมดแล้ว กินพักกัน
ลบลบลบ
โอ้
ไปยังนะคะ พ่อแม่อยู่ พ่อมาถือป๊อปคอร์นแล้วก็ไปรีวิวให้ดูหน่อย
เราอยากกินอ่ะ
ถือเอาหมุดห่อถือดีๆมองหน้า
เอาไหวแล้วเขาต้องไป
ทุกคนใต้หนูก็มีอ่ะ เต้าของน้ำนั่นน่ะ
หันหน้ามาหากล้องหน่อยสิ หันหน้ามาหากล้องมา รีวิวให้ดูหน่อย
แล้ว
เอาลิ้นหันหน้ามาด้วยเอาพูดพูดพูด เป็นไงรสชาติ อร่อยหรือ
อร่อยอร่อย
ป้าอร่อยหรือเปล่า
อร่อย โอ้โหมีไข่ด้วยไข่น้องนุ่นด้วยอยาก เดี๋ยวเอาให้ เดี๋ยวให้ เยอะเยอะพ่อเอาไฟเอาให้ในโรงหนังเขาเราเยอะๆ
โรงหนังเขาให้มันเอา
อุ้ยพ่อเอาเยอะๆเลย เอาไฟอยากกินแบบโรงหนังก็คือ ไฟจะอยู่ตรงนี้
กินแบบโรงหนังก็ได้เหรอ
กินแบบโรงหนังก็คือเอาโต๊ะอี้มานั่ง
ได้เหรอนั่งของตัวเฮ้ยหนูมาก่อนเนาะ
นั่งด้วยกันได้ไหม
นั่งด้วยกันได้นั่งกับพ่อนาตี้ก็ได้ นั่งกับพ่อนาตี้ก็ได้
เฮ้ยหนูจะโถ
นั่งกับพ่อ
เจ็บ
นั่งตักพ่อนาตี้ก็ได้นั่งตักพ่อนาตี้ก็ได้
อย่ามาตรงนี้ยืนก่อนนั่นหกเลย
ไหนอ่ะ
หก
หก
รีวิวเลย
ได้มาเลย ตามมาแล้ว
มองกล้องด้วย พูดหน่อยพูดหน่อย พูดหน่อย ว่าลินพูดหน่อย
เฮ้ยหล่น ไอหล่น พี่เหยียบเลยเหยียบเลย รีบ
ป้าล่ะป้าได้ยัง
ห้า ก็หล่นได้แล้ว
อลิน เอ้ยได้ยัง
ยังไม่ทันได้
เอาอันนี้ของพี่ เอา
เฮ้ย
นะ ลิ้นจี่นะ ไปเอาไปวางไว้
อร่อย นี่ของฉัน
ขอนั่งนะ
ไม่นะที่ของฉัน
นั่งไหนก็ไม่ได้นี่ไง
เก๊กฮวยกับลิ้น
ขอนั่งฝั่งนี้
เฮ้ยแม่เอาหลอดมาอยู่
แล้วก็อยู่ฝั่งนี้ก็อยู่ฝั่งนี้ อยากอยู่ฝั่งนี้
ไหนแก้วน้องอลิน เอาเมื่อกี้ถือมากี่แก้วเอาอีกก็ได้
เอาไม่ได้อยู่ฝั่งนี้
อลินเอาน้ำอะไรลูก
ไหนอยู่ฝั่ง
ป้าไปเอาให้
อยู่ฝั่งนี้ว่ามีน้ำลิ้นจี่แล้วกับขนมแล้ว หนูเอาน้ำลิ้นจี่
มากินกับป้าก็ได้ หรือจะไปเอาใหม่ไปเอาใหม่ไหมล่ะ
อยากกินกับแม่พา ป๊อปคอร์น
ชิมดูก่อนว่ามันอร่อย ไอ้ที่ถูกคอเนี่ย
อร่อย
อร่อยอ่ะเอาไปเลยเดี๋ยวป้าไปเอาใหม่ อันนี้ตั๋วป๊อปคอร์นนะใครจะไปเอาอีก
เหรียญค่อยไปคีบตุ๊กตาน่ะ เดี๋ยวข้าไปอยู่กับที่
เอาไป หัวล้านหัวล้าน
มาประชุมกันหน่อย
หัว
เราจะไปเล่นน้ำหรือยัง
เล่นแล้วครับ
เราจะไปเล่นน้ำหรือยัง
เล่นน้ำแล้วค่ะ
โอเค เราจะไปเล่นน้ำหรือยัง
ไปเล่นแล้วครับ
เจเดพร้อมหรือยัง พร้อมที่จะไปเฝ้าเด็กๆหรือยังพะย่า โอเค
เฝ้านะ ไม่ลงนะ
ออกลงได้อุ้มยอนสงความสีออกลงเล่นน้ำได้
ดูนะคนจะเล่นน้ำ
ออกลง
พร้อมที่จะไปเฝ้าเด็กหรือยัง
ยังค่ะแดดมันแรงกลัวผิวไหม้
อยากเล่น
มีเด็กเลยแม่
ไม่เห็นมีแดดสักคำไม่อยากใส่ไอ้วะ
ไม่เห็นมีแดดเลย
ไม่อยากใส่เห็นมีแดดสักคำ